สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องรวย ประจำวันที่ 6 สิงหาคม 2564 สูตรที่จะใช้สูตรของแอดสามารถใช้ได้กับทุกห้องนะคะ แต่ว่าแต่ละห้องก็ออกไม่เหมือนกัน เราก็ต้องมาเช็คสูตรก่อนว่าสูตรไหนกำลังเดินกำลังเข้ากำลังหลุดอยู่การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนะลงยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆในแต่ละวันนะแอดมาลงเป็นแนวทางนะ เป็นแนวทางในการลงทุนครั้งต่อๆไป ใครสนใจสูตรหรือว่าสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ แอดมาลงเป็นแนวทางนะแอดมีอยู่หลากหลายสูตรเลย มีสูตรแบบเล่นในโทรศัพท์มือถือก็ได้ มีโปรแกรมให้ก็มีนะคะ ใครสนใจก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะแอดมีต่อยอดให้สามารถใช้ได้ตลอดเลยนะคะ มาดูกันเลยนะคะ สูตรห้องรวยนะ สูตรที่ใช้ก็คือ100บนบวก10บนบวก6 6คือค่าคงที่คือเลข6นะคะ เอามาเล่นเจาะบนล่างคำว่าเจาะนี่ก็คือกด19ประตูตัดเลขซ้ำนะคะ กด19ประตูตัดเลขซ้ำเอา2ตัวไปเจาะนะคะ เจาะบนนะคะ เจาะบนแล้วก็เจาะล่างนะคะ กด19ประตูตัดเลขซ้ำนะ ก็ทั้งบนทั้งล่างเลยก็ทุนก็70กว่าๆนะคะ ก็ถือว่าสูงอยู่ แต่ว่ามันก็เข้าดีนะคะ เข้าตั้งแต่รอบที่12จนถึงรอบปัจจุบันนี้รอบที่20รอลุ้นนะคะ เข้ายาวๆเลยเข้า1 2 3 4 5 6 7 8รอบยาวๆนะคะ หลายๆเลยแบบไหลยาวมากเลย ก็เลยมาลงเป็นแนวทางให้ทุกคนได้เป็นทางเลือกนะ เป็นทางเลือก ก็มีหลากหลายสูตรหลากหลายเทคนิคเลยในการที่จะเล่นนะคะ เราก็ต้องมีเทคนิคนะ มีสติด้วยนะคะ มีการวางแผนให้ดีว่าวันนี้จะเล่นเท่าไหร่หมดเท่าไหร่ได้เท่าไหร่พอพักนะคะ อย่าเล่นตลอดนะคะ เล่นพอได้ค่ากาแฟพอได้ค่ากับข้าวในแต่ละวันนะคะเอามาดูกันเลยนะ รอบที่11บนออก9 9 2ล่างออก30นะคะ สูตรที่จะใช้ก็คือ100บน100บนก็คือ9นะคะ บวก10บน10บนก็คือ9บวก6คือค่าคงที่นะคะ9บวก9บวก6ได้เท่ากับ24นะคะ เอาแค่หลักหน่วยนะก็คือ4นะเพิ่ม2จำนวนพอ4แล้วก็5เอา2จำนวนนี้ไปเจาะบนล่างก็คือกด19ประตูตัดเลขซ้ำนะคะ รอบที่12ออก1 8 4 3 0นะคะ มี4มี5ไหมตัวไหนมี4ตัวไหนมี5 4ตัวนี้นะคะ มีนะคะ4บนนะแล้วกดเจาะบนล่างก็คือ19ประตูถ้ามีเลข4เลข5ไม่ว่าบนหรือล่างเราก็จะได้นะคะ อันนี้คือได้4นะคะ แต่ถ้าเข้าบนล่างก็คือได้คูณ2เลยนะ ต่อไปรอบที่13เอารอบที่12มาคำนวณนะคะ100บนก็คือ1บวก10บนก็คือ8บวกค่าคงที่คือเลข6นะคะ 8บวก1เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ15เอาแค่หลักหน่วยนะก็คือ5นะเพิ่มให้มันเป็น2จำนวนก็คือ5แล้วก็6รอบที่13ออก1 5 8 5 0เห็นไหมคะ5มา2เลยทั้งบนและล่างเข้า2เลยทั้งบนและล่างก็ได้เบิ้ลเลยนะคะเนี่ยได้คูณ2เลยนะกำไรคูณ2เลย นะคะ เข้า2เลยต่อไปรอบที่14เอารอบที่13มาคำนวณร้อยบนก็คือ1บวก10บนก็คือ5บวกค่าคงที่คือ6 5บวก1เป็น6 6บวก6เป็น12เอาแค่หลักหน่วยก็คือ2นะเพิ่มอีก1จำนวนก็จะเป็น2และ3รอบที่14ออก6 8 6 1 3มี2มี3ไหมคะเข้าข้างล่างนะคะ3นะได้แค่ล่างต่อไปรอบที่15เอารอบที่14มาคำนวณนะคะร้อยบนก็คือ6บวก10บนก็คือ8บวกค่าคงที่คือ6นะคะ6บวก6เป็น12 12บวก8เป็น20นะเอาแค่หลักหน่วยก็คือ0นับเพิ่ม0และ1ตัวไหนเข้าคะ1เข้านะคะ1เข้า ต่อไปรอบที่16เอารอบที่15มาคำนวณร้อยบนบวก10บนบวกค่าคงที่คือ6 6บวก6บวก6เป็น18นะคะเอาแค่หลักหน่วยก็คือ8นับเพิ่มอีก1เป็น9รอบที่16ออก9 9 0 3 8มี8มี9ไหมเข้าบนและล่างนะคะ9กับ0เข้าทั้งบนและล่างเลย นะคะ รอบที่17เอารอบที่16มาคำนวณร้อยบนก็คือ9บวก10บนก็คือ9บวก6ค่าคงที่9บวก9เป็น18 18บวก6เป็น14นะคะ14เอาแค่หลักหน่วยนะก็คือ4นับเพิ่มอีก1ก็จะเป็น5 4กับ5รอบที่17ออก3 7 7 5 6 4กับ5มีไหม5มีตัวเดียวเข้าล่าง เข้า5นะคะต่อไปรอบที่18เอารอบที่17มาคำนวณนะคะร้อยบนนะคะร้อยบนก็คือ3บวก10บนก็คือ7บวกค่าคงที่คือ6นะคะ7บวก3เป็น10 10บวก6เป็น16เอาแค่หลักหน่วยก็คือ6นับเพิ่มอีกเป็น6กับ7นะคะเข้าบนและล่างนะรอบที่18ออก2 6 9 3 7 6ก็เข้า7ก็เข้านะคะเข้าทั้ง2เลย นะต่อไปรอบที่19เอารอบที่18มาคำนวณร้อยบนก็คือ2บวก10บนก็คือ6บวกค่าคงที่อีก6นะคะ6บวก6เป็น12 12บวก4บวก2เป็น14นะ14เอาแค่หลักหน่วยก็คือ4นะเพิ่มเป็น4แล้วก็5รอบที่19ออก2 5 4 2 3 4กับ5ตัวนี้เข้านะคะ4 5 5 4แต่ว่าเราตัดเลข3 4 5 5 4นะคะลองดูจะได้ ได้ยังไงนะ ลองดูนะ ลองกดดูนะคะ 4 กับ 5 รอบที่ 20 นะคะ รอบที่ 20 เอารอบที่ 19 มาคำนวณ ร้อยบนก็คือ 2 บวก 10 บนก็คือ 5 บวกค่าคงที่คือ 6 5 บวก 2 เป็น 7 7 บวก 6 เป็น 13 เอาแค่หลักหน่วยนะก็คือ 3 นะ เพิ่มอีก 1 ก็จะเป็น 3 และ 4 รอลุ้นรอบที่ 20 จะมี 3 และมี 4 ไหมนะคะ ก็คือเข้ายาวๆเลย เข้าตั้งแต่รอบที่ 12 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 รอบนะคะ 8 รอบแล้วยี่กี้เขาจะเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณสูตรเข้าประมาณ 9 รอบ 10 รอบเนี้ยก็จะเปลี่ยนสูตรแล้วนะคะ ก็มีอยู่หลากหลายสูตรเลยนะคะ ใครสนใจสูตรหรือว่าสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ แอดมาลงเป็นแนวทางนะ ก็ใครสนใจก็ทักไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ